เปิดฉากที่ร้านกาแฟย่านชุมชนในนิวยอร์กจะเจอกับบอริสชายรุ่นปู่ที่โคตรขี้บ่นแถมยังมองโลกแง่ร้ายอคติไปซะทุกเรื่อง นั่นเพราะหลายปีก่อนบอริสโดนเมียบอกเลิกเพราะทนอยู่กับเขาไม่ได้ซึ่งมันกระทบจิตใจจนเขากลัวการเข้าสังคมและมักจะนอนฝันร้ายตื่นกลางดึกอยู่เป็นประจำ หลังจากนั้นมาเขาก็กลายเป็นคนเก็บตัวมองโลกในแง่ร้ายจนเกือบทำลายอาชีพเขานั่นเพราะเขาเป็นครูรับสอนหมากรุกให้เด็กๆแต่มักจะด่าลูกศิษย์จนขาดความมั่นใจซะงั้น และด้วยนิสัยแบบนั้นเขาก็แทบไม่มีคนคบจนเหลือเพื่อนแค่3คนที่ยังทนนิสัยเขาได้ แต่แล้ววันหนึ่งชีวิตเขาก็ต้องเปลี่ยนไประหว่างจะเข้าบ้านนางเอกก็โผล่มาขออาหารซึ่งเธอชื่อเมโลดี้สาวไร้บ้านวัย21บอริสก็ไล่กลับแต่นางเอกก็ยังตื้อจนเขาจะยอมช่วยด้วยความไม่ค่อยเต็มใจนัก เขาพาเข้าไปในบ้านและหาของกินให้นางเอกก่อนเขาจะชวนคุยจนได้รู้ประวัติเธอว่าเธอมาจากภาคใต้ในครอบครัวเคร่งศาสนาซึ่งเธอหนีออกจากบ้านหวังมาเริ่มชีวิตที่นี่แต่ด้วยนิสัยบอริสเขาก็พูดแง่ร้ายไม่พักบอกเธอคงอยู่ไม่รอดเพราะนิวยอร์กมันอันตรายแต่เธอก็ยืนยันว่าหันหลังกลับไม่ได้แล้วก่อนเธอจะอ้อนวอนขอนอนบ้านเขาซะอย่างนั้นบอริสก็ใจอ่อนเพราะกลัวเธอเจออันตรายและบอกถ้าหางานได้เธอต้องย้ายออกไปทันที จนวันรุ่งขึ้นบอริสก็พาไปหางานทำและในขณะเดียวกันเขาก็คุยกับเธอมากขึ้นจนเห็นว่านางเอกยังไร้เดียงสาและอ่อนต่อโลกแถมเธอเป็นคนคิดบวกซึ่งต่างกับเขาโดยสิ้นเชิง แต่การมาของเธอก็เหมือนเปลี่ยนโลกให้บอริสจากที่อยู่อย่างโดดเดี่ยวเขาก็มีคนคอยรับฟังแถมตอนเขาฝันร้ายนางเอกก็คอยปลอบใจจนทำให้เขาผ่อนคลายรู้สึกดีขึ้นมาบ้าง บอริสก็เริ่มเปิดใจและพูดคุยกับเธอทุกเรื่องจนเธอประทับใจทัศนคติของเขาส่วนด้านบอริสเขาก็รู้สึกดีกับเธอเพราะเธอมาทำให้เขามีชีวิตชีวามากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันเขาก็มักจะโดนเพื่อนแซวว่าเขาแอบคบเด็กและเป็นวัวแก่กินหญ้าอ่อนบอริสก็ปฏิเสธบอกไม่คิดอะไรกับเธอ แต่พอโดนแซวมากๆจนกลายเป็นขี้ปากชาวบ้านบอริสก็เริ่มกดดันอยากจะอยู่คนเดียวเหมือนเดิมซึ่งเขาก็บอกนางเอกว่าให้รีบหางานทำและรีบย้ายไปจากที่นี่แต่เธอกลับตอบว่าเธอหางานทำได้แล้วแต่อยากใช้ชีวิตกับเขาก่อนเธอจะสารภาพว่าเธอแอบชอบบอริสซึ่งเขาก็ถึงกับช็อกบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้แต่ด้วยความคิดบวกนางเอกก็ยังคิดว่าทุกอย่างเป็นไปได้เสมอ แต่หลังจากนั้นไม่นานระหว่างนางเอกไปทำงานรับจ้างจูงหมาไปเดินเล่นหนุ่มหล่อที่ชื่อเพอร์รี่ก็เหมือนจะเข้ามาจีบเธอซึ่งเขาก็มักชวนคุยก่อนจะชวนเธอไปออกเดท นางเอกก็บอกบอริสแต่ด้วยความมองโลกแง่ร้ายบอริสก็เตือนไม่พักพูดแต่ข้อเสียผู้ชายนิวยอร์ก แต่เธอมองโลกแง่ดีจะลองออกเดทกับเพอร์รี่บอริสก็ยังระแวงเตือนเธอให้มองแง่ร้ายไว้บ้างแถมซักประวัติเพอร์รี่ถามเหมือนเขาเป็นโจรซะงั้น จนเธอได้ไปออกเดทและเจอแสงสีในนิวยอร์กซึ่งความจริงแล้วเธอไม่ได้สนใจเพอร์รี่แต่ที่มาออกเดทเพราะแค่อยากเจอสังคมใหม่ๆบอริสก็ไม่ยอมหลับรอนางเอกด้วยความเป็นห่วงจนเธอกลับมาถึงก็สารภาพกับบอริสว่าเธอไม่ชอบเพอร์รี่เพราะเป็นคนโลกสวยเกินไป ซึ่งเธอก็ยังยืนยันว่าเธอยังชอบบอริสแถมชื่นชมตัวเขาไม่พักบอริสก็รู้สึกดีเพราะนี่เป็นครั้งแรกที่คนชื่นชมตัวตนเขาก่อนเขาจะตัดสินใจคบกับสาวต่างวัยแบบเธอ ผ่านไปไม่นานทั้งคู่ก็ได้แต่งงานกันและต่างได้เติมเต็มสิ่งที่พวกเขาขาดหายไปบอริสเป็นคนคิดลบแต่ได้เธอที่ช่วยคิดบวกส่วนเขาก็มักคอยเตือนให้เธอใช้ชีวิตรอบคอบ จนผ่านไป1 ปีทั้งคู่ก็ยังมีความสุขแต่แล้วก็ต้องทุกข์เพราะแม่ตามมาเจอนางเอก ซึ่งแม่เพิ่งหย่ากับพ่อและเธอหนีมาขออยู่ด้วยโดยแม่ตามจากที่อยู่ในจดหมายที่เธอส่งไป ก่อนเธอจะบอกแม่ว่าเธอแต่งงานกับบอริส ซึ่งแม่ก็ถึงกับช็อกก่อนจะน็อกคาที่ซะงั้น แล้วแม่ก็บ่นลูกว่าแต่งกับปลาดุกยังดีกว่าแถมเธอเคร่งศาสนาสวดคาถาไล่ผีไม่พัก จากนั้นนางเอกก็พาแม่ไปสงบสติและพาเธอไปกินข้าวกับลีโอเพื่อนซีบอริส จนแม่จะไปห้องน้ำหนุ่มมาดซูเปอร์แมนก็เข้ามาทักเขาชื่อว่าแลนดี้บอกเขาแอบมองนางเอกอยู่และอยากจะขอทำความรู้จัก ซึ่งแม่ก็ปิ๊งไอเดียจะทำให้ลูกเลิกกับบอริสด้วยการจะเป็นแม่สื่อให้แลนดี้ได้คบนางเอก แต่พอนางเอกรู้เธอก็ปฏิเสธทันทีบอกเธอรักบอริสและไม่มีใครมาแทนเขาได้แต่แม่ก็แย้งว่าลูกยังไร้เดียงสาเพิ่งได้ใกล้ชิดผู้ชายครั้งแรกจนอยากมีความรักซึ่งเธออยากมีมาโดยตลอดแต่แม่หัวโบราณเลยมักจะห้ามเธอมีความรัก ซึ่งระหว่างที่แม่จะทำให้ลูกเลิกกับบอริสลีโอเพื่อนซี้เขาก็มักจะตามจีบแม่ซะงั้น เขาพาเธอไปออกเดทบอกชอบเธอตั้งแต่แรกพบแถมคุยกันอย่างถูกคอเรื่องถ่ายภาพที่ชอบเหมือนกัน หลายเดือนต่อมาทั้งคู่ก็ได้คบกันซึ่งการได้คบลีโอแม่ก็เริ่มจะเปลี่ยนไปจากที่หัวโบราณก็เริ่มยอมรับวิถีชีวิตและค่านิยมสมัยใหม่แต่สิ่งที่ไม่เปลี่ยนไปนั่นคือเธอยังเกลียดลูกเขย ซึ่งแม่ก็วางแผนทำให้นางเอกได้เจอแลนดี้จนได้คุยกันพักใหญ่เธอก็เหมือนจะหวั่นไหวแต่พอจับโป๊ะได้ว่าเขาคือคนที่แม่พามา นางเอกก็รีบเบรกและบอกเธอมีสามีแล้ว แต่ความจริงแล้วนางเอกก็เริ่มสับสนว่าเธอรักบอริสจริงๆ หรือแค่รู้สึกขาดเลยเลือกเขาเพราะความใกล้ชิด จนเธอนึกถึงคำแม่ว่าเธอยังไร้เดียงสาและแค่อยากลองมีรักครั้งแรก และในขณะเดียวกันแม่ก็นัดแลนดี้อีกครั้ง จนเขาได้เจอนางเอก ซึ่งเธอก็ลองเปิดใจและจะลองออกเดทกับเขา จากนั้นแลนดี้ก็พาเธอไปที่เรือส่วนตัว และพูดจนเธอคิดได้เรื่องเธอกับบอริสว่านั่นมันไม่ใช่ความรัก แต่เขาอาจเป็นรักแท้ที่หลงรักเธอตั้งแต่แรกพบ นางเอกก็เริ่มหวั่นไหว ก่อนที่แลนดี้จะมอบจูบแรกในชีวิตให้กับนางเอกผู้ไร้เดียงสา จนกลับไปถึงบ้าน นางเอกก็รู้สึกผิดจนไม่กล้าสบตาบอริส แต่ในระหว่างนั้นพ่อนางเอกก็มาหาเธอ ซึ่งเขาสำนึกผิดเลยจะตามมาง้อแม่ให้กลับไปเป็นครอบครัวเหมือนเดิม แต่พ่อก็ต้องช็อกที่เห็นลูกเขยอย่างบอริส ซึ่งพ่อเคร่งศาสนาเลยสวดคาถาไล่ผีอีกแล้ว จากนั้นนางเอกก็พาพ่อไปเจอแม่ในงานที่เธอแสดงภาพถ่าย ซึ่งพ่อก็ถึงกับช็อกที่ได้เห็นแม่ลุคใหม่ แถมเธอแสดงภาพนูดซึ่งมันขัดหลักศาสนา แต่เขาก็ช็อกอีกรอบที่รู้ว่าเธอมีแฟน2คน เธอนอนกับลีโอพร้อมกับรูมเมทของเขาด้วย ซึ่งพ่อก็เสียใจมากหนีไปนั่งดื่มเหล้ายอมใจ แต่ในระหว่างนั้นเขาก็เจอหนุ่มชื่อฮาเวิร์ด ซึ่งเขาเป็นหนุ่มสายวายที่เพิ่งอกหักมาเช่นกัน ทั้งคู่ก็ได้ปรับทุกข์และดูเข้าอกเข้าใจกัน ก่อนพ่อจะยอมรับว่าเขาก็เป็นสายวาย แต่เขาหัวโบราณจนไม่กล้าเปิดเผยตัวตน และในขณะเดียวกัน นางเอกก็ตัดสินใจสารภาพกับบอริส ว่าเธอหลงรักแลนดี้ และเธอรู้ตัวแล้วว่าการอยู่กับเขาไม่ใช่ความรัก บอริสก็เสียใจมากที่เขาโดนบอกเลิกอีกครั้ง ซึ่งระหว่างที่นางเอกมีความสุขกับแลนดี้ บอริสก็ยังเสียใจแถมพลาดตกหน้าต่างซะงั้น แต่เขาบาดเจ็บเล็กน้อยเพราะตกไปทับหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งเธอชื่อเฮเลนา บอริสก็ตามไปเยี่ยมและขอโทษเธอที่โรงพยาบาล จนคุยกันไปพักใหญ่ ทั้งคู่ก็ปิ๊งกัน เพราะมีแนวคิดหลายอย่างเหมือนกัน หลายเดือนต่อมา บอริสก็จัดงานฉลองปีใหม่ ทุกคนก็มีความสุขกับสิ่งที่พวกเขาเลือก พ่อได้ฮาเวิร์ดเป็นคู่รัก แถมได้แม่กลับมาเป็นเพื่อน ส่วนแม่ก็ได้ลีโอกับรูมเมทมาเป็นสามี นางเอกได้คบแลนดี้ แถมมีแผนจะแต่งงานด้วย ซึ่งเธอกับพ่อแม่ก็ได้ละทิ้งความคิดโบราณ เปิดใจรับสิ่งใหม่ และใช้ชีวิตอย่างเสรี และในท้ายที่สุด บอริสก็ได้มีรักครั้งใหม่ เขาคบกับเฮเลนา ซึ่งเธอได้ทำให้เขาเป็นคนมองโลกแง่ดีมากขึ้น จบบริบูรณ์ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะคะ วันนี้เราขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า